ความหมายของผู้รับสารนะคะในกระบวนการสื่อสารได้ถูกตีความหมายไปต่างๆตามแต่ขอบเขตและการศึกษาค้นคว้าของนักวิชาการสื่อสารในแง่มุมต่างๆค่ะแนวคิดเกี่ยวกับผู้รับสารมี4ประการได้แก่ผู้รับสารในฐานะองค์รวมของบุคคลผู้รับสารในฐานะมวลชนผู้รับสารในฐานะสาธารณชนหรือกลุ่มสังคมและผู้รับสารในฐานะตลาด หัวข้อต่อไปเรามาดู generation ของผู้รับสารกันนะคะการทำความเข้าใจผู้รับสารผ่าน generation เป็นสิ่งที่ผู้นำเสนอควรกระทำค่ะเพื่อให้การสื่อสารการนำเสนอแต่ละครั้งสามารถเข้าถึงผู้รับสารได้มากที่สุดด้วยค่ะ generation ของผู้รับสารมี 8 ประการนะคะได้แก่ generation แรก Lost Generation คือคนที่เกิดช่วงพ.ศ. 2426 ถึง 2443 ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์โลกที่สำคัญนั่นก็คือการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 ซึ่งแน่นอนว่าในปัจจุบันคนกลุ่มนี้ไม่มีชีวิตหลงเหลืออยู่ ถัดไป generation ที่ 2 ค่ะ Greatest Generation หรือ GI Generation คือคนที่เกิดในช่วงพ.ศ. 2444 หรือ 2467 ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำค่ะเป็นช่วงที่สงครามโลกครั้งที่ 2 ทำให้คนส่วนใหญ่ต้องตายไปในสงครามนะคะ ซึ่งคนเหล่านี้เป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้สงครามอีกทั้งยังช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับมาดีหลังจากสงครามสงบลงด้วยลักษณะนิสัยของคนในเจนที่ 2 นี้นะคะจะเป็นผู้ที่มีแบบแผนปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันทั้งในเรื่องของความเชื่อความคิดต่างๆมีความเป็นทางการค่อนข้างสูงใส่สูทผูกไทออกจากบ้านมีความสนใจในสังคมส่วนรวมค่ะและมีสำนึกความเป็นพลเมืองที่ดีค่ะ เรามาดู generation ที่ 3 นะคะ Silent Generation ค่ะคือคนที่เกิดในช่วงพ.ศ. 2468 ถึง 2488 ค่ะช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะคนส่วนใหญ่จึงต้องตายในสนามรบทำให้ประชากรในยุคนี้มีไม่มากเท่ายุคอื่นๆเนื่องจากเป็นช่วงสงครามจึงส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ยากลำบากค่ะเศรษฐกิจตกต่ำทำให้ทุกคนที่มีชีวิตอยู่ต้องทำงานหนัก แต่ว่าคนรุ่นนี้มีความภักดีซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติต่อเจ้านายมีระเบียบแบบแผนและเคารพกฎหมายดีมากค่ะ ในยุคนี้นะคะเป็นยุคที่ผู้หญิงเริ่มออกทำงานบ้านแล้วค่ะภายหลังเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวคนในรุ่นนี้จึงมีช่องทางในการสร้างรายได้ทำธุรกิจของตัวเองกันมากขึ้นนอกจากนี้คนเจนนี้ยังมีบทบาทในการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆซึ่งถือเป็นรากฐานที่สำคัญให้ได้ต่อยอดมาจนถึงทุกวันนี้ของเราค่ะ Gen ที่ 4 นะคะ Baby Boomer Generation หรือ Gen B ค่ะ คือคนที่เกิดในช่วงพศ 2489 ถึง 2507 เมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นยุคที่บ้านเมืองสงบ หลังจากสงคราม ทุกคนที่มีชีวิตรอดก็เร่งกลับมาฟื้นฟูให้ประเทศกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งค่ะ แต่เนื่องจากได้สูญเสียจำนวนประชากรไปมากมาย จากศึกสงครามนะคะ คนในยุคนี้จึงมีค่านิยม ต้องมีลูกมีหลานเยอะๆ เพื่อเพิ่มจำนวนแรงงานมาช่วยกันพัฒนาประเทศนั่นเองค่ะ ปัจจุบันคนในยุคนี้ที่ยังอยู่ก็จะมีอายุประมาณ 50 ขึ้นไปแล้วนะคะ ลักษณะนิสัยจะเป็นคนที่จริงจัง เคร่งครัดเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นเจ้าคนนายคน ชีวิตทุ่มเทให้กับการทำงานมากๆ มีความอดทนสูง ประหยัดอดออม จนหลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้เป็นพวกอนุรักษ์นิยมค่ะ Generation ถัดไปนะคะคือ Generation X หรือ Gen X นั่นเองค่ะคนประเภท Generation X นะคะ เกิดในช่วงพศ 2508 ถึง 2522 ค่ะ สำหรับ Generation X นี้นะคะ มีชื่อเรียกอีกอย่างว่า Yuppie ค่ะ ย่อมาจาก Young Urban Professionals นั่นเองนะคะ หมายถึงพวกที่เกิดมาในยุคมั่งคั่ง ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เติบโตมากับการพัฒนาของวิดีโอเกม คอมพิวเตอร์ สไตล์เพลงก็เป็นแนวฮิปฮอปค่ะ แล้วก็บางท่านอาจจะทันดูทีวีจอขาวดำด้วยค่ะ ปัจจุบันคนยุค Gen X นะคะเป็นคนยุควัยทำงานค่ะ มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปนะคะ พฤติกรรมลักษณะนิสัยของคนประเภทกลุ่มนี้นะคะ ก็ที่ชัดๆเลยค่ะ ชอบอะไรง่ายๆ ไม่ต้องเป็นทางการ มีแนวคิดสร้างความสมดุลในเรื่องงานและครอบครัว กล่าวคือทำงานตามหน้าที่ ไม่บ้างาน ไม่ทุ่มเทงานทำทุกอย่างได้เพียงลำพัง ไม่พึ่งพาใครนะคะ มีลักษณะความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความเปิดกว้างสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตาม หลายๆ คนใน Generation X นี้มีแนวโน้มต่อต้านสังคมด้วยค่ะ Generation ถัดไปนะคะ Generation Y หรือ Gen Y หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Millennial ค่ะ คนที่เกิดในช่วงนี้นะคะ คือคนช่วงพศ 2523 ถึง 2540 คนในยุคนี้เติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีดิจิทัล มีความเป็นสากล เปิดรับวัฒนธรรมแบบ teen pop ค่ะ มองว่าการชื่นชอบศิลปินต่างชาติเป็นเรื่องปกติ มีเทคโนโลยีพกพา ลักษณะพฤติกรรมของคน Gen Y จะต้องการความชัดเจนในการทำงานค่ะ ว่าสิ่งที่ทำมีผลต่อตัวเองและต่อหน่วยงานอย่างไร คาดหวังที่จะมีเงินเดือนสูงค่ะ คาดหวังคำชมแต่ไม่อดทนต่องานที่ทำ ชอบเปลี่ยนงานอยู่บ่อยๆ นอกจากนี้คน Gen X จะจัดสมดุลเวลาให้กับตัวเองค่ะ จะเห็นได้ว่าหลังเลิกงาน คนรุ่นนี้มักจะไปทำกิจกรรมให้ความสุขกับตัวเอง เช่น ไปเล่นฟิตเนส หรือว่าเสาร์อาทิตย์ก็ไป hang out พบปะเพื่อนฝูงค่ะ Generation ถัดไป Generation Z หรือ Gen Z นะคะคือคนที่เกิดหลังปีพ.ศ. 2540 ขึ้นไปค่ะเด็กรุ่นนี้นะคะเกิดมาจากพ่อแม่ยุค Gen X นั่นเองค่ะเป็นคนรุ่นใหม่ค่ะที่เกิดมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกรอบด้านเรียนรู้รูปแบบการดำเนินชีวิตในสังคมแบบดิจิทัลดำเนินชีวิตแบบมีการติดต่อสื่อสารไร้สายและสื่อบันเทิงต่างๆนะคะ ถัดไปค่ะคือ Gen Z นะคะ Gen Z คือกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 8 แล้วค่ะเกิดจากคนกลุ่ม Baby Boomer หรือ Gen X นะคะกลุ่ม Gen Z นะคะมีพฤติกรรมเด่นชัดของคนกลุ่มนี้นะคะก็คือสังคมออนไลน์เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตค่ะชอบเข้าไปอัปเดตข้อมูลติดตามเรื่องราวจากโลกไซเบอร์พร้อมที่จะแชร์ต่อไปทุกเมื่อนะคะและถึงอย่างไรคนกลุ่มนี้ก็จะโพสต์ด้วยความระมัดระวังค่ะส่วนมากจะโพสต์เพื่อแบ่งปันความรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆจะเห็นได้ว่านะคะพฤติกรรมของคนในแต่ละยุคนะคะก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปทำให้เราเนี่ยพอจะนำเสนอลักษณะนิสัยพื้นฐานของคนในยุคต่างๆนะคะให้นำเสนอให้สอดคล้องกันสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะที่เราเรียนรู้จะเป็นประโยชน์นะคะในการบริหารคนในการปรับตัวกับตัวเราเองนะคะให้สามารถอยู่ร่วมกับคนเจนต่างๆได้รวมทั้งที่สำคัญค่ะนำไปใช้ในการนำเสนอให้เหมาะสมกับกลุ่มผู้รับสารแต่ละครั้งด้วย สำหรับกิจกรรมท้ายโมดูลที่ 1 นี้นะคะอาจารย์ขอให้นักศึกษาอ่านบทความเรื่องปัญหาการใช้ภาษาไทยของวัยรุ่นอ่านเสร็จแล้วขอให้อภิปรายแสดงความคิดเห็นกันด้วยค่ะ